จังหวัดลพบุรีจัดพิธีรับมอบข้าวสารตามโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดีน้อมเกล้าถวายข้าวสารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องประชุมสีฟ้า หนึ่ง ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา หก ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารตามโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดีน้อมเกล้าถวายข้าวสาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดทุกจังหวัด ได้พร้อมใจกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติรวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี โดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัน เพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับข้าวสารที่จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในครั้งนี้ เป็นผลผลิตที่เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทย ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการพระราชดำริด้านการเกษตร ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อันเป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกรทั่วราในส่วนจังหวัดลพบุรีได้รับข้าวสารจำนวน สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมจากสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรี ชมรมโรงสีข้าวสารจังหวัดลพบุรีและเกษตรกรจึงได้มอบข้าวสารจำนวนดังกล่าวให้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จำนวน สองร้อยสิบ ถุง หรือ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม และในส่วนที่เหลือจะส่งมอบให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรีเป็นผู้ดำเนินการเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีรายงาน สวัสดีครับ